ชายอายุ 38 ปี กลืนลำบากมา 2 เดือนแล้วเคยป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่อยู่ประมาณ 6 อาทิตย์ เมื่อ 3 เดือนก่อนนะร่วมกับหอบหืดกำเริบ พ่นยาแล้วดีขึ้น แต่ก็ไม่ได้กินยาอยู่ประจำเนาะ BP ปกติ DR ปกติ เพาเล็กน้อยเนาะ ไม่มีไข้นะคะไม่มี lymph node โต ไม่มี lymph node โตนะหรือว่าแบบเจ็บคอทั้งนั้น แต่ว่าไทรอยด์มีอาการบวมและกดเจ็บเนาะBMI นี่25ก็อ้วนอยู่นะ ไม่สูบบุหรี่ ไม่มียาที่กินประจำถามว่าวินิจฉัยอะไร ดังนั้นข้อนี้คนไข้เนี่ยมีในเรื่องของ URI symptom มาก่อน แล้วก็มีอาการต่อมไทรอยด์บวมโตแล้วบวกกับกดเจ็บด้วย แต่ไม่มี lymph node บวมโต มาดูที่ choice เนี้ยlymphoma เนี่ยจะมีเป็นเรื่องของต่อมน้ำเหลืองอยู่แล้ว เพราะนั้นต้องมีอาการบวมโตให้เห็นเนาะ แต่เนี้ยไม่มี อย่าง silent ก็บอกชื่อบอกอยู่แล้วมันว่ามันเป็นการอักเสบที่ไม่มีอาการกดเจ็บหรือแสดงออกมา เพราะนั้นข้อนี้ก็ไม่ใช่ไอ radial thyroiditis เนี่ยเป็นอาการในเรื่องของว่า ส่วนใหญ่จะเกิดในผู้หญิงเนาะ แล้วก็ลักษณะก้อนกดไม่เจ็บ กดไม่เจ็บนะ แล้วก็เป็นก้อนที่ยึดติดกับตัวเนื้อเยื่อข้างเคียงทำให้แบบว่าต้องใช้วิธีการรักษาเดียวคือการผ่าตัดเลาะออกเนาะ ซึ่งเลาะยากมาก เพราะนั้นข้อเดียวที่จะตอบเลยข้อนี้ก็คือ subacute granulomatous thyroiditis